สถานีต่อไป Next station.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเบียงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน ไอ ที แห่งปี Commart Crazy Deal ครั้งที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Sillicons Studio นั่นเองเขามากันในธีม Desk Setup Station ค่ะ เขามี station ให้ทดลองสินค้าเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Keyboard Station Custom Keyboard Station หรือ Accessory Station นั่นเอง แล้วมีโปรโมชั่นดีๆอะไร เดี๋ยวพาไปดูกันที่งานเลยค่ะ ไปกันเลย
สถานีต่อไป Next station.
มาที่ station แรกกันเลยนั่นก็คือ Desk Setup Station นั่นเองค่ะ ในงานครั้งนี้เรามี Desk Setup Station ให้เราถึง สี่ Station เลยจากแบรนด์ Leaf Andaseat แล้วก็ Modern Form ค่ะ เราสามารถหยิบจับ Accessory ในงานเนี่ยเข้ามาทดลองจัดโต๊ะคอมในสไตล์ของคุณได้เลยค่ะ มาลองกันได้ที่บูธนะคะ
สถานีต่อไป Next station.
และต่อมา Keyboard Station เราได้มีแบรนด์ดังอย่าง Keychron Thailand มาร่วม Shop in Shop กับเราในงานครั้งนี้ด้วย และที่สำคัญ Keychron Thailand เขาได้มีการเปิดตัวฟอนต์ภาษาไทยที่ได้ร่วมออกแบบจากบริษัทคัดสรรดีมาก ซึ่งบอกเลยว่าตัวฟอนต์เนี่ยค่อนข้างแตกต่างแล้วก็ใช้งานง่ายจากตัวฟอนต์เก่าค่อนข้างมากเลยนะคะ ซึ่งในบูธของเราเนี่ยก็ได้มีโชว์ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ที่ใช้ฟอนต์ใหม่เรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะเป็นผลงานที่ได้มีศิลปินเนี่ยทำเลโก้มาเป็นตัวคีย์บอร์ดของ Keychron เลยเนี่ยก็สามารถมาดูในบูธได้เลยค่ะ และไฮไลท์สำคัญก็คือตัว Everest Keycap Set ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการเปิดตัวที่แรกในประเทศไทยเลย Keycap กับฟอนต์ใหม่แล้วก็มีไฟลอดด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสาวก Keychron ห้ามพลาดเลยนะคะ Keycap Set นี้ และต่อมานะคะกับแบรนด์คีย์บอร์ดสุดฮิตอย่าง NuPhy เขาก็ได้นำรุ่นสุดฮิตอย่าง Air เจ็ดสิบห้า หรือ Haro เก้าสิบหก เข้ามาโชว์กันที่งานเลย แถมพิเศษสุดๆสำหรับสาวก NuPhy ซื้อสินค้าภายในงานเนี่ยเขามีแถมฟรีเสื้อสุด Exclusive จากแบรนด์ NuPhy ที่บอกเลยว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ที่จะแจกเสื้อตัวนี้ไปเลยค่ะ ต้องอย่าพลาดกันเลยสาวก NuPhy
สถานีต่อไป Next station.
และต่อมานะคะ ถ้าใครยังไม่จุใจเนี่ย สามารถมาที่ station นี้ได้เลย Custom Keyboard Station ซึ่งคุณสามารถ Custom Keyboard ให้เป็นสไตล์ในแบบที่คุณชอบได้เองเลย เรามีทั้งอุปกรณ์ต่างๆ มากมายจากแบรนด์ Akko Keychron หรือว่าใครเนี่ยซื้ออุปกรณ์ไปแล้วแต่ประกอบไม่เป็นทาง Sillicons Studio ก็มี service สามารถไปใช้บริการได้เลยค่ะ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยสามารถเข้ามาเลือกซื้อได้ที่บูธได้เช่นกันนะคะ เรามีทั้งอุปกรณ์ lube switch มากมาย ไม่ว่าจะเป็น lube brush หรือว่า lube station ที่สามารถช่วยให้คุณเนี่ย lube switch ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ก็สามารถมาเลือกชมได้เลยค่ะ
สถานีต่อไป Next station.
และต่อมากับสาย Accessory Station นะคะ เรามีแขนจับจอจากแบรนด์ดังทั้ง สอง แบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็น Ergonaut หรือ Leafdesk ที่นำแขนจับจอมาให้ทดลองเนี่ยหลายรุ่นมากเลย แถมยังมี Laptop Stand ที่สามารถนำไปวางแล็ปท็อป สามารถปรับหน้าจอให้อยู่ในระดับที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และสำหรับแบรนด์ Leaf นะคะ เขาก็มีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฉพาะที่บูธ Sillicons Studio เท่านั้นด้วยค่ะ มาดูกันได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขายังมี Fun and Activity Station ที่บอกเลยว่าแค่ถ่ายปุ๊บ แชร์ลงโซเชียลมีเดียปั๊บ รับส่วนลดไปเลย บอกเลยว่าง่ายและยังได้ส่วนลดเร็วมากๆ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันในบูธนะคะ และเขาก็ยังมี Clearance Station ที่บอกเลยว่ายกทั้งคีย์บอร์ดและ Accessory มาลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว แต่ว่าของหมดแล้วหมดเลยต้องรีบมาจับจองกันเลยนะคะ ที่บูธ Sillicons Studio ค่ะ และสำหรับใครที่เล็งสินค้าชิ้นไหนไว้เนี่ย สามารถมาที่บูธ Sillicons Studio ในงาน Commart Crazy Deal ที่ไบเทคบางนาฮเก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า บูธ บี ห้าทับสอง ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วเจอกันที่งานนะคะ